ธรรมของพระเจ้า อิสยาห์บทที่เจ็ดนะครับเหตุผลที่เราต้องไม่ขลาดกลัวนะครับในพระธรรมของพระเจ้าบทนี้จะให้ข้อคิดอะไรกับเราและเราจะประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไรเรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับอ่านคิดใคร่ครวญแล้วก็ทำตามทุกวันชีวิตดีขึ้นในทุกๆทางเอเมนเราจะอ่านพระธรรมของพระเจ้า อิสยาห์บทที่เจ็ดด้วยกันนะครับในรัชกาลของอาหัสพระราชโอรสของโยธาม พระราชโอรสของอุสซียา กษัตริย์แห่งยูดาห์ ในสมัยของกษัตริย์อาหัสนั่นเองนะ <laughs> สืบทอดไปว่าเป็นลูกเป็นหลานของใครนะ เรซิน กษัตริย์แห่งซีเรีย และเปคาพระราชโอรสของ เรมาลิยา แห่ง กษัตริย์แห่งอิสราเอล ขึ้นมาอย่างเยรูซาเล็มนะ เพื่อทำสงครามกับเมืองนั้นแต่ไม่อาจรบชนะเมืองนั้น ก็ อิสราเอลที่นี้ก็คืออิสราเอล ไฟเหนือนั่นเองนะครับนะอาณาจักรเหนือตอนนี้เขามีสองอาณาจักรอาณาจักรเหนืออาณาจักรใต้นะครับ เรซินกษัตริย์ของซีเรียนะ แล้วก็ ร่วมกับกษัตริย์อิสราเอลฝ่ายเหนือเนี่ยนะ ลงมา ที่เยรูซาเล็มนะเขาก็บอกว่าขึ้นมานะเพราะว่าเยรูซาเล็มเป็นเมืองที่อยู่บนภูเขาเขาขึ้นมาโจมตีเพื่อที่จะรบนะแต่ก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะเมือง เยรูซาเล็มได้นะข้อที่สองนะครับ เมื่อเขาไปรายงานต่อราชวงศ์ของดาวิดว่า ซีเรียมาตั้งค่ายอยู่ในเขตเอฟราฮิมแล้ว พระทัยของพระองค์และใจของประชาชนของพระองค์ก็สั่นเหมือนต้นไม้ในป่าสั่นขณะเหมือ ขณะต้องลมแรงต้องแรงลมเนี่ย เขาก็ไปรายงาน นะ ว่าพวกเขาเนี่ยอพยพยกทัพมาขออภัยยกทัพมาแล้วก็อยู่ในพื้นที่ของ เอฟราฮิมเอฟราฮิมก็เป็นชนเผ่านะสิบสองเผ่าเป็นชนเผ่าที่มีจำนวนประชากรเยอะแล้วก็ อยู่ในพื้นที่ ใกล้กับทะเลแดงนะจอร์แดนตรงนั้นแหละนะครับซึ่งมันเป็นทางผ่านที่ลงมาจากทางเหนือมาทาง อิสราเอลหรือยูดาห์เนี่ยอยู่ทางใต้เนาะ เขาก็มาถึงตรงนั้นแล้วก็เมื่อ ประชากร ชนชาติอิสราเอลเขารู้นะครับ แล้วก็ กษัตริย์นะราชวงศ์ก็คือเมื่อเมื่อกษัตริย์ในยูดาห์เนี่ยเขารู้นะ รวมถึงประชาชนเนี่ยเขาก็กลัวกันมากเลยในพระธรรมของพระเจ้าบรรยายเหมือนกับ มันใจมันสั่นใจมันหวั่นไหวใจมัน กลัวเนี่ยสั่นกลัวเนี่ยเหมือนกับ พายุที่พัดป่าเนี่ยนะต้นไม้ในป่ามันปลิวขนาดนี้อ่ามันปลิวแบบไหนก็เนี่ยนะพวกเขาก็กลัวแบบนั้นแหละนะประมาณนั้นนะเขาบรรยายแบบนั้นข้อที่สามนะครับและพระยาเวห์ตรัสกับอิสยาห์ว่าจงออกไปพบอาหัส นะทั้งตัวเจ้าและ เชอายาชุบ นะเชอายาชุบเนี่ยเป็นลูกของอิสยาห์เนาะ แปลว่า อิสราเอลผู้ที่เหลืออยู่เนี่ยนะผู้ที่ ยังอยู่ในฐานที่ถูกต้องเนี่ยณปลายท่อส่งน้ำ สระบน ตรงถนนลานซักฟอกเนี่ย ให้ไปหาอาหัสซึ่งเป็นราชวงศ์ที่ถ่ายทอดมาจากดาวิดเนี่ย แล้วก็บอกกับพวกเขาเนาะ จงออกไปแล้วก็บอก อ่าและข้อที่สี่นะและจงกล่าวกับเขาว่าจงระวังจงสงบและอย่ากลัวอย่าให้ใจของเจ้าขลาดกลัวเนื่องจากเศษดุ้นฟืน จวนมอดสองชิ้นนี้ เพราะความกริ้ว รุนแรงของเรซินซีเรียและบุตรของ เรมาลิยา นี่ พระเจ้าให้อิสยาห์เนี่ยไปหาอาหัส แล้วก็ บอกกับอาหัสว่า จงระวังจงสงบและอย่ากลัว อย่าให้ใจเจ้าขลาดกลัว ไม่ต้องกลัว นะกษัตริย์ของซีเรียกษัตริย์ของอิสราเอลนะจากเหนือนี่ไม่ต้องกลัวเลยสองคนนี้ก็เป็นเหมือนดุ้นฟืนที่จะหมดแล้วเท่านั้นแหละนะข้อที่ห้านะครับเพราะว่าซีเรียและเอฟราฮิมรวมทั้งบุตรของเรมาลิยาได้วางแผนชั่วร้ายต่อเจ้ากล่าวว่าข้อที่หกนะครับ ให้เราทั้งหลายขึ้นไปต่อสู้กับยูดาห์และทำให้มันหวาดกลัวแล้วให้เราทะลวงเมืองของเขา เพื่อพวกเราเองและตั้งบุตรของ ทาเบเอลให้เป็นกษัตริย์ในเมืองนั้น เนี่ยเขาก็วางแผนที่จะขึ้นไป เนาะ ข้อที่เจ็ดพระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่ามันจะไม่เป็นเช่นนั้นและมันจะไม่เกิดขึ้นเพราะ เศียรของซีเรียคือดามัสกัสและเศียรของดามัสกัสคือเรซินเอฟราฮิม จะแตกเป็นชิ้นๆจนไม่เป็นชนชาติภายใน หกสิบห้าปี ข้อที่เก้าและเศียรของเอฟราฮิมคือสมาเรียและเศียรของสมาเรียคือบุตรของเรมาลิยาถ้าเจ้าไม่เชื่อ มั่นเจ้าก็ไม่อาจตั้งมั่น อิสยาห์ได้พยากรณ์ไว้แล้วว่าอิสราเอลฝ่ายเหนือก็จะล่มสลาย นะครับแล้วก็คนเหล่านี้ก็จะไม่สามารถที่จะอยู่ได้ไม่ต้องกลัวนะคนเหล่านี้ข้อที่สิบนะพระยาเวห์ตรัสกับอาหัสอีกว่า จงขอหมายสำคัญจากพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าไม่ว่าจะให้ลึกถึงแดนคนตายหรือสูงเทียมฟ้าก็ได้ อธิษฐานต่อพระเจ้าขอหมายสำคัญ ขอพระเจ้าให้การยืนยันนะ ข้อที่สิบสองแต่อาหัสตอบว่าเราจะไม่ทูลขอและเราจะไม่ลองพระยาเวห์ดู และอิสยาห์กล่าวว่า ข้าแต่ราชวงศ์ของดาวิด ขอทรงฟังการทำให้มนุษย์อ่อนใจนั้นเป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับพวกท่านหรือและฝ่ายพระบาทยังให้พระเจ้าของข้าพระบาทอ่อนพระทัยด้วยหรือ อิสยาห์ก็ ทูลต่อกษัตริย์อาหัสว่าการที่ กษัตริย์กลัวไปด้วยเนี่ยก็จะทำให้ประชาชนเนี่ย เขากลัวนะกษัตริย์จะต้องเข้มแข็งจะต้องไม่หวั่นไหวและเมื่อ กษัตริย์เป็นผู้ที่พระเจ้าทรงเจิมตั้งจะต้องทำหน้าที่ดีที่สุดนะ ข้อที่สิบสี่เพราะฉะนั้นองค์เจ้านายจะประทานหมายสำคัญ ด้วยพระองค์เองนี่แน่หญิงสาวคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายคนหนึ่ง และคนจะเรียกนามของเขาว่าอิมมานูเอลนี่ นี่ก็เหตุผลที่ไม่ต้องกลัวเหตุผลที่ไม่ต้องหวั่นไหวเพราะพระเจ้าจะประทานคนหนึ่งนะ พระองค์จะประทาน ผู้ช่วยพระองค์จะประทานผู้ที่ชื่อว่าอิมมานูเอลก็คือพระเจ้าอยู่ด้วยกับเรา นี่ก็เป็นคำพยากรณ์ที่สำเร็จในพันธสัญญาใหม่ก็คือพระเยซูคริสต์ทรงมาบังเกิดนั่นเองนะครับ ข้อที่สิบห้า เขาจะรับประทานขออภัยเขาจะรับประทานนมข้นและน้ำผึ้งในเวลาที่เขารู้จักปฏิเสธความชั่วและเลือกความดีนะ อิมมานูเอลหรือพระเยซูคริสต์จะไม่ทำชั่วเลยนะครับข้อที่สิบหกเพราะก่อนที่เด็กนั้นจะรู้จักปฏิเสธความชั่วและเลือกความดีแผ่นดินของกษัตริย์ทั้งสององค์ซึ่งฝ่าพระบาทหวาดกลัวนั้นจะร้างเปล่าไปก็คือ พระเยซูมาเนี่ยก็ อิสราเอลเหนืออิสราเอลก็ล่มสลายแล้วนะแล้วก็ กลายเป็นอาณาจักรโรมันเนาะ ช่วงที่พระเยซูเสด็จมาบังเกิดนะข้อที่สิบเจ็ด พระยาเวห์จะทรงนำวันเวลานั้นมาเหนือฝ่าพระบาทเหนือชนชาติของฝ่าพระบาทและเหนือเชื้อสาย พระราชบิดาของฝ่าพระบาทเป็นวันเวลาอย่างที่ไม่เคยปรากฏตั้งแต่สมัยเอฟราฮิมแยกจากยูดาห์คือวันเวลาของพระราชาของอัสซีเรีย ในวัน ในวันเวลานั้นพระยาเวห์จะทรงผิวพระโอษฐ์เรียก เหลือบซึ่งอยู่ทางต้นน้ำ ของแม่น้ำ แห่งอียิปต์และเรียกผึ้งซึ่งอยู่ในแผ่นดินอัสซีเรีย แล้วพวกมันจะมากันหมด และเกาะอยู่ตามห้วย ชัน ในซอกหินและบนต้นหนามขี้แรดทั้งหมดและบนลานหญ้าทั้งสิ้น ในวันนั้นองค์เจ้านายจะทรงใช้มีดโกน ซึ่งเช่ามาจากดินแดนอีกฟากของแม่น้ำยูเฟรติสคือพระพระราชาของอัสซีเรียในการโกนศีรษะขนในที่ลับและจะทิ้งหนวดเคราออกไปด้วย ในวันนั้นชายคนหนึ่งจะเลี้ยงแม่โคสาวไว้ตัวหนึ่งและแกะสองตัว และเพราะมัน ให้นมมากมายเขาจะรับประทานนมข้นเพราะว่าทุกคนที่เหลืออยู่ในแผ่นดินจะรับประทานนมข้นและน้ำผึ้ง ในวันนั้นทุกแห่งที่เคยมีเถาองุ่น หนึ่งพันเถาซึ่งมีค่าเป็นเงิน หนึ่งพัน เชเคนจะกลายเป็น ต้นหนามย่อยและหนามใหญ่ ผู้คนจะไม่ไปขออภัยผู้คนจะไปที่นั่นพร้อมกับคันธนูและลูกธนูเพราะว่าทั้งแผ่นดินจะมีแต่หนามย่อยและหนามใหญ่ส่วนเนินเขาทุกแห่งที่เคยถูกขุด ด้วยจอบเจ้าจะไม่ไปที่นั่นเพราะกลัวหนามย่อยและหนามใหญ่แต่เนินเขานั้นแต่เนินเขาเหล่านั้นจะกลายเป็นที่ซึ่ง เขาปล่อยฝูงโคเดินเล่นและที่ซึ่งในให้ฝูงแกะเหยียบย่ำ นะ ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องเป็นคำพยากรณ์ถึง วันหนึ่งที่ ชนชาติอิสราเอลที่อุดมสมบูรณ์นะก็กลายเป็นที่ล้างเปล่าเนาะ ในพระธรรมของพระเจ้าพี่น้องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสมัย กษัตริย์อาหัส นะก็จะถูกโจมตีแต่ว่าพระเจ้าก็ยังไม่ให้ ถูกโจมตีแล้วก็ล่มสลายไปในช่วงเวลานั้นนะพระองค์ก็ยังให้ ยังอยู่แต่คำพยากรณ์ก็ บอกว่าในอนาคตเนี่ยก็จะถูกทำลายนี่คือสิ่งที่ก็ถูกทำลายจริงๆตามที่คำพยากรณ์อิสยาห์เป็นผู้เผยชนะเป็นพยากรณ์ที่พูดถึงกล่าวถึงพยากรณ์ถึงพระเยซูกล่าวถึงเหตุการณ์ต่างๆหลายอย่างที่เกิดขึ้นเป็นจริงตามนั้นนะครับ พี่น้องครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในพระธรรมของพระเจ้าเมื่อเราอ่านแล้วเอ๊ะมันคือประวัติศาสตร์มันคือเรื่องราวที่อยู่ในสมัยนู้นแล้วก็ในสมัยของเราเนี่ยมันเกี่ยวกันยังไงแล้วมัน เราทำไมต้องอ่านพี่น้องครับ ในพระธรรมของพระเจ้าบอกกับเราเยอะในเรื่องของการใช้ชีวิตนะในช่วงเวลานั้นพวกเขากลัวศัตรูที่จะมาโจมตีเขาในเวลานี้พี่น้องครับผู้คนก็มีความกลัวเหมือนกันที่จะถูกโจมตีด้วยศัตรูนะกลัวกลัวสถานการณ์ทางเศรษฐกิจกลัว การค้าการขายกลัวสงครามกลัวเชื้อโรคกลัวโรคระบาด กลัวอะไรต่างๆสารพัดนะ ที่เข้ามานะ เช่นเดียวกัน เมื่อกลัว เมื่อชนชาติอิสราเอลในสมัยนั้นก็กลัวพระเจ้าก็บอกว่าอย่ากลัวจงระวังจงสงบแล้วก็ไม่ต้องขลาดกลัวเพราะ พระองค์จะประทานผู้หนึ่งมาอยู่ด้วยนะที่บอกว่าพระเจ้าอยู่ด้วยเนี่ยนะ พี่น้องครับเมื่อเราเจอกับสถานการณ์ที่ ทำให้เรากลัวนะทำให้เราหวั่นไหวทำให้เรา ตกใจหรือไม่แน่ใจนะวิตกกังวลขึ้นมา พระเจ้าตรัสกับเราในถ้อยคำของพระองค์ว่าจงระวังจงสงบและอย่ากลัว อย่าให้ใจขลาดกลัวเพราะพระเยซูอยู่กับเรา เพราะพระองค์ทรงสถิตอยู่ด้วยกับเรา พระองค์ทรงมาเป็นมนุษย์นะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าลงมาเป็นมนุษย์แล้วก็อยู่ท่ามกลางเราและเมื่อพระองค์ทรงไถ่โทษบาปแล้วก็สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนแล้วพระองค์ก็เสด็จขึ้นสู่สวรรค์และบอกว่าพระองค์จะประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์มาเป็นผู้ช่วย ในการใช้ชีวิตแล้วก็นำเรา ในเวลานี้พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเราอยู่ในชีวิตเราเคลื่อนเราเอเมนนะครับและเราจะต้องกลัวอีกเหรอเราจะต้องกลัวปัญหาไหมเราจะต้องกลัวอุปสรรคไหมเราจะต้องกลัวกับสิ่งนู้นสิ่งนี้ที่กำลังเกิดขึ้นและทำให้เราหวั่นไหวไหมทำให้เรารู้สึกวิตกกังวลไหมไม่มีเลยพี่น้องครับพระองค์ทรงอยู่ด้วยกับเราพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงนำพระองค์ทรงให้ สิ่งต่างๆที่ผู้เผยพระวจนะได้พยากรณ์ไว้นั้นเกิดขึ้นเป็นจริงพระองค์อยู่ด้วยกับเราและเมื่อเป็นจริงทุกอย่างในสิ่งที่เราจะต้องเดินไปในที่ในงานต่างๆที่เราจะต้องทำแล้วก็ก้าวเดินไปพระองค์อยู่ด้วยกับเราและพระองค์ก็จะให้สำเร็จด้วยเช่นเดียวกันเอเมนนะครับนี่คือเหตุผลที่เราไม่ควรเป็นคนขลาดกลัวนะเราไม่ควรเป็นคน หวั่นไหวไม่ว่าจะเจอกับอะไรนะบางคนแค่เจอที่จะต้องทำงานที่ยังไม่เคยทำก็กลัวแล้วไม่มั่นใจแล้วพี่น้องครับพระเยซูอยู่ด้วยกับเรา ถ้าพระองค์ทรงประสงค์ให้เราทำงานในงานที่เราไม่เคยทำยังไม่มีประสบการณ์ยังไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรยังไม่มีวิธีการพระเยซูจะนำพระเยซูจะประทานวิธีการพระเยซูจะให้เรามีการเผชิญกับปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นในขณะที่ทำงานนั้นเอเมนไหมครับพระองค์ทรงอยู่ด้วยกับเราเราจะไปกลัวอะไรนะเราเจอปัญหาไหมเจออุปสรรคไหมเจอแน่นอนแต่พระเยซูจะนำเราให้แก้ปัญหานั้น ให้ผ่านปัญหานั้นนะเราอาจจะมีใจหวั่นไหวนะเต้นตุบๆตับๆเมื่อเจอกับปัญหาเจออุปสรรคหรือเจอเหตุการณ์ต่างๆที่เราอาจจะไม่สามารถที่จะควบคุมได้แต่พระเยซูเป็นผู้ที่จะควบคุมสถานการณ์นั้นแทนเราพระองค์จะจัดการสิ่งนั้นแทนเราเห็นไหมครับพระองค์ไม่ต้องไม่กลัวนะเราจะกลัวคนที่ มีความรู้ความสามารถหรือมีตำแหน่งสูงกว่าเราเราจะกลัวบารมีของพวกเขาเราจะกลัวอำนาจของพวกเขา นะพี่น้องครับ เราไม่สามารถจะไปควบคุมใครได้ เพียงแค่เรามีพระเยซูอยู่ในชีวิตของเราพระวิญญาณบริสุทธิ์เคลื่อนเราและนำเรา แค่นั้นเองพระเจ้าจะเป็นผู้ควบคุมคนเหล่านั้นที่อยู่รอบข้าง เอเมนนะครับนะในพระธรรมของพระเจ้าเนี่ยเราก็พบนะอัสซีเรียนะก็พระเจ้าก็อนุญาตให้มาโจมตีทำลายชนชาติอิสราเอลอาณาจักรเหนือนะครับแล้วก็บาบิโลนก็ จัดการทำลายชนชาติอิสราเอลฝ่ายใต้หรือยูดาห์นะครับก็เพื่อที่เขาจะ ได้รู้ว่าพระเจ้าเป็นผู้ควบคุมผู้กำหนดนะ ในการดำเนินชีวิตหรือการทำอาชีพต่างๆเกษตรกร ก็ไม่สามารถที่จะควบคุมฤดูกาลได้ไม่สามารถที่จะควบคุม ฟ้าฝนได้นะแต่พระเจ้า ทรงเป็นผู้ควบคุม ในขณะที่เราควบคุมไม่ได้พระเจ้าก็ให้เราทำในสิ่งที่เราทำได้เท่านั้นมากกว่าสิ่งที่เราทำได้ สิ่งเกินกำลังความสามารถความรับผิดชอบของเราก็คือพระหัตถ์ของพระเจ้าที่จะควบคุมที่จะนำพาชีวิตของเรานะครับมาถึงข้อคิดคำถามจากพระธรรมของพระเจ้ามีอะไรที่คุณกลัวอยู่ในเวลานี้หรือไม่อย่างไร มีอะไรที่เรากลัวอยู่ในเวลานี้ มีอะไรที่เรา หวั่นไหวมีอะไรที่เราวิตกกังวล มีอะไรที่เรารู้สึก ไม่มั่นใจมีไหม เป็นอย่างไรบ้างนะครับ อาชีพของเรา เรากลัวถึงความไม่มั่นคงในอาชีพไหม เรากลัวความไม่มั่นคงทางการเงินไหมเรากลัว ความไม่มั่นคงของสถานะทางครอบครัวไหมคู่ชีวิตไหม พี่น้องครับ เรากลัว งานที่เรารับใช้หรือสิ่งที่พระองค์ทรง ให้เราทำเนี่ย เรากลัวมันไม่บรรลุเป้าหมายหรือเปล่า เราประเมินตรงนี้ดูนะครับกลัวเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บไหม กลัวเรื่องของสุขภาพย่ำแย่แล้วก็ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตเป็นปกติได้ไหม สิ่งเหล่านี้พี่น้องเราประเมินดูว่าเรากลัวอยู่หรือเปล่านะครับ และเราจะระวังและไม่กลัวสิ่งใดๆได้เลยเนี่ยได้อย่างไร ที่เราจะไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นเลยเนี่ยได้อย่างไรรองพระธรรมของพระเจ้าก็บอกเราชัดเจนแล้วว่าพระองค์ประทานพระเยซูลงมา อยู่กับเรา พระองค์ทรงให้พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเรา พระเจ้าที่อยู่บนสวรรค์เนี่ยอยู่กับเราในเวลานี้ ให้เรายึดมั่นในพระธรรมของพระองค์เชื่อและก็วางใจพี่น้องเราจะรู้ได้อย่างไรว่า เราเชื่อมั่นว่าพระเจ้าอยู่ด้วยกับเราพระวิญญาณอยู่กับเราในเวลานี้พระองค์ทรงอยู่ในชีวิตของเรา เราจะเชื่อมั่นเราจะรู้ได้อย่างว่าเราเราเชื่ออย่างนั้น ก็ต่อเมื่อเราทำตามพระองค์นั่นเอง ทำตามพระคัมภีร์นั่นเอง ถ้าเราเชื่อฟังแล้วก็ทำตามพระคัมภีร์แสดงว่าเราเชื่อว่าเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในชีวิตจริงๆแล้วก็ทำตามจริงๆนะ เราจะรู้ได้ว่า รถนี้เครื่องยนต์มันดีหรือไม่ดีก็ต่อเมื่อเราสตาร์ทเครื่องแล้วก็นะเข้าเกียร์ใส่ คันเร่ง ให้ให้มันทำงานเนี่ยเราก็จะรู้ว่าอ๋อเครื่องยนต์มันดีอยู่มันใช้ได้อยู่เช่นเดียวกันการที่เราเชื่อมั่นว่าพระเยซูอยู่กับเราพระวิญญาณบริสุทธิ์กับเราก็คือเราไม่กลัวปัญหาใดๆทั้งนั้น เอเมนไหมครับเราไม่กลัวสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะมาโจมตีในชีวิตของเราเอเมนนะเราจะไม่กลัวงานยากงานหนักเราจะไม่กลัวโจทย์ยากๆในการที่จะทำงานหรือรับใช้พระเจ้านี่แหละก็คือการที่เราเชื่อมั่นว่าพระเยซูอยู่ด้วยกับเราแล้วก็นำเราจริงๆ แล้วก็ออกไปนะครับจะบอกคนรอบข้างว่าพระเยซูคริสต์ทรงสถิตอยู่ด้วยได้อย่างไร จะบอกคนรอบข้างคนนู้นคนนี้ว่าพระเยซูอยู่กับเขาและเขาจะไม่กลัวสิ่งใด เขาจะไม่หวั่นไหว ได้อย่างไรเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนะแต่สิ่งที่เราทำได้ในวันนี้ก็คือเรารู้แล้วว่าพระธรรมของพระเจ้าบอกกับเราเชื่อแล้วก็วางใจแล้วก็ทำตาม เมื่อเราก้าวไปทำไป และคนรอบข้างเห็นชีวิตของเราที่มีสันติสุขมีความชื่นชมยินดีชีวิตขับขับเคลื่อนไป เขามีคำถามเราก็สามารถที่จะบอกเขาได้ว่าที่เป็นแบบนี้ได้เพราะเราเชื่อว่าพระเยซูอยู่กับเราเราจึงไม่ขลาดกลัวเราจึงไม่กลัวสิ่งใดๆเลย เพราะพระเยซูอยู่ด้วยแล้วก็พระองค์ปกป้องพระองค์เสริมกำลังพระองค์ทรงนำเนาะเป็นแบบนั้นเนี่ยใช่เมื่อเขา เปิดใจฟังเรื่องราวพระเยซูให้พระเยซูเข้ามาครอบครองให้พระเยซูนำพาชีวิตเขาเชื่อฟังพระองค์แล้วก็ทำตามพระองค์เขาก็จะเป็นคนหนึ่งที่ ไม่ขลาดกลัวสิ่งใดๆต่อไปโดยเช่นเดียวกันเอเมนไหมครับให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้านะครับอะไรคือข้อคิดอะไรคือสิ่งที่เรา จะเชื่อฟังด้วยการทำตามนะครับข้าแต่พระบิดาเจ้าค่ะเรารู้ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ด้วยแล้วก็เคลื่อนแล้วก็นำเรา เพราะเราเชื่อในพระองค์เราได้รับการชำระล้างโดยพระโลหิตของพระองค์แล้ว พระเจ้าเราขอพระองค์ทรงโปรดเชื่อนำเราพระองค์เจ้าค่ะที่เราจะเชื่อฟังแล้วก็ทำตามทุก สิ่งที่พระองค์ทรงสั่งให้ทำพระองค์เจ้าค่ะ ที่เราจะไม่กลัวที่เราจะไม่หวั่นไหวที่เราจะพึ่งพระองค์และก้าวเดินไปตามการทรงนำของพระองค์ในทุกๆวัน ขอพระองค์ทรงนำเราพระองค์เจ้าค่ะ อธิษฐานต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับเราทุกคน หากว่าข้อคิดนี้เป็นประโยชน์เป็นพระพรก็แบ่งปันด้วยกันแชร์ออกไปขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป